ใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีฟาร์มแบบ AFK เนี่ย พี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนั้นเป็นระบบ cloud phone ที่เราสามารถ AFK ได้เลย 24 ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ AFK แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าสมมติทุกคนโหลดผ่านลิงก์กับพี่นะ ทุกคนจะได้ส่วนลด 20 บาทต่อครั้ง แล้วก็สำหรับใครนะที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ย ให้ทุกคนกดไปที่ UVP นะ จะมีในส่วนที่เป็นทดลองฟรี 4 ชั่วโมง ทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เรากลับไปแบบเพซิมตอนคนรู้สึกว่าทำแบบเพซิมแล้วจะมีการ buff ส่วนของแร่ emerald เข้ามาทุกคน เพราะว่าตอนแรกนะที่อัปเดตเข้ามาก็คือพี่แทบจะหาแร่ emerald ไม่เจอเลยสักเม็ดเดียว แต่ว่าตอนนี้คือมันมีเห็นถมเถอะคือไปไหนก็เห็นนะทุกคน แป๊บหนึ่งนะลองเข้าไปดูก่อน แล้วก็ไป area ที่5นี่พอมาปุ๊บโอ้โห เห็นถมเถทุกคนโอ้โหแม่งเต็มไปหมดเลยคือมองไปไหนก็เห็นน่ะ แล้วคือตอนแรกคือพี่ขุดแทบเป็นแทบตายคือหาไม่เจอสักก้อนอ่ะคิดดู ตอนนี้เทคนิคออกไปแล้ว โอ้โหทำไมมันเหลือแค่6ตัวตอนเนี้ย อันนี้ออกไปแล้ว4ตัวนี่ออกไปแล้วประมาณไอ้เท่าไหร่70กว่าตัวทุกคน โอ้โหออกไปเยอะมาก เพิ่งอัปเดตมาเองนะ ออกไปเร็วเกินบางทีนี่เคลมมาครับ แล้วก็นี่ก็ครับ อันนี้ครับมาฮะ ฮิวตัวแรกพี่ยัง craft ไม่ได้เลยกู craft ยากมากทุกคน craft เร็วอย่างนี้พี่ว่าเขาน่าจะซื้อ2ไอ้แพ็คนี่มั้งเดี๋ยวไปนะทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเข้าดูอัปเดตเต็มกันว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะทุกคนแปะอัปเดตใหม่ The Mine and Combine ฮะอันนี้เป็นที่ขุด อันนี้เป็นที่ craft ใช่ไหมพี่อยากรู้เฉยว่าไอ้ตรงที่มันเป็นที่อัปเกรดไอ้เนี่ยทุกคนที่ต้องใช้ emerald อ่ะมันอัปเกรดถึงขั้นไหนเหอะแค่อยากรู้แค่นี้เลยโอเคอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไททานิกฮิวเทคใหม่อันนี้ไข่ใหม่ หรือว่าเราจะมาสุ่มไข่แทนแทนขุดดีวะ เผื่อได้ฮิวตัวนี้มาไอ้เจ้าแรคคูนอ่ะอันนี้แร่มีทั้งหมด5แบบทุกคน อันนี้เป็น pickaxe iron โอเค auto mine อันนี้ TNT มี5แบบ อันนี้เป็น boost นี่อันนี้อัปเกรดทุกคนมีกี่ขั้นเหรอคือพี่อยากรู้ไม่มีบอกเนี่ยหรอ ไม่มีบอกไงอันนี้แพ็คใหม่แพ็ค gem exclusive ใหม่ไคจูอ่ะอัปเดตมีมานี้ไม่มีบอกจริงอ่ะ แล้วสรุปมีกี่ขั้นวะอันนี้200พี่ครับพี่ก็ไปนะเดี๋ยวนี้พี่มาขุดแร่กันต่อแล้วกันแล้วก็พี่จะซื้อส่วนที่มันเป็นที่ขุด diamond ทุกคน เราต้องใช้ที่มันเป็นไอ้ rainbow ใช่ไหม rainbow 20ก้อน เราขาดอีกกี่ก้อนวะเราขาดอีกประมาณ14ก้อนโอเค น่าจะไม่ยากหรอกมั้งแป๊บนึงทุกคนเรามีระเบิดค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรงั้นเราก็ใช้แม่งเลยแล้วกัน ตรงนี้ไม่น่าคุ้มขุดไปข้างล่างก่อนประมาณแถวนี้แล้วกันแล้วก็ใช้ระเบิดเอ๊ะอันนี้มันเป็นแร่ไอ้นี่ไอ้แร่ม่วงเนี่ยปึ๊บมีแร่ม่วงอีกไหม น่าจะไม่มีมันมีวิธีปิดสัตว์เลี้ยงบอกว่าคือน่ารำคาญมากเนี่ยเหลื่อมตาทุกคนโอเคถึงแล้ว แล้วก็ ใช้ TNT มาเลย TNT ก็ราคาแพงเกิน 200,000 เลยใช้มาเฮ้ยโอ้โห ของดีแป๊บนึงขุดก่อนบึ้มอ่ะไปทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตAFK ขุดแป๊บนึงนะไป
H O
โอ้โหนานทีจะได้เจอเป็นเม็ดจริงๆ หวานหมูแล้วทุกคน ฮะ โอเค ตอนนี้คือเราได้7เม็ดแล้วขาดอีก13เม็ดครับพี่น้องโอ้โห ไปทุกคนขุดกันต่อ พอก่อนแล้วกัน ลองไป craft ดูทุกคนดูซิว่าจะได้อะไร อันนี้craft มา32อ่ะ40อันนี้อันนี้200แล้วก็อันนี้7น่าจะได้ประมาณสัก2อันไหมต่อ1รอบเหรอค่อนข้างนานนะ อ่ะ craft มา แล้วก็อันนี้craft 2อันโอเคตอนนี้พี่มีอยู่ประมาณ9อันทุกคนพี่ว่าเราไปหาซื้อดีกว่าน่าจะง่ายกว่าไหมงั้นเราไป trading plaza ก่อนทุกคนไปโอ้ยนี่เขาแลกได้แล้วเหรอวะ ไม่ไหวเลยพี่อุตส่าห์ AFK ที่เมื่อคืนยังไม่ได้นะพวก diamond มันราคาเท่าไหร่อ่ะแป๊บนึงนะขอดูก่อนพวก diamond อันนี้ปะ ใช่ราคา165แพงอยู่นะแล้ว gem อ่ะอันนี้ราคา7ไปซื้อไป7อันก็ 70M เลยเหรอ แพงอยู่นะเราแค่แลกมาขายก็น่าจะคุ้มแล้วทุกคนอันนี้ซื้อมาขาด10อันเฮ้ย pickaxe เท่าไหร่อ่ะ154ซื้อดีไหมถ้าซื้อตรงนี้มันก็จะเสร็จเลยแต่ว่าถ้าสมมติเราไปซื้อ gem มันก็จะถูกกว่านี้ทุกคน งั้นเราไปซื้อ gem เลยอุ้ย6เลยเหรอโอเค ขอสัก10อันเพื่อน67โอเคเรียบร้อยไปทุกคนครบอย่าง21เอ้าเดี๋ยวทำไมมันเกินมาหนึ่งวะ ไปทุกคนกลับสู่หน้าล็อบบี้ของเราดีกว่าเดี๋ยวซื้อระเบิดแถมมาด้วยกันยังไงเราต้องได้ใช้อยู่แล้วระเบิดอ่ะ200,000ระเบิดอ่ะซื้อมาหน่อยสิขอสัก20ไปทุกคนกลับสู่หน้าล็อบบี้ของเราดีกว่าไปซื้อ pickaxe ใหม่กัน pickaxe ใหม่จ้าพี่มาแล้วจ้ะคุณพระจันทร์เอาไปเลยไหน pickaxe อ๋อโอเคจริงๆเราไปขายก็ได้เนี่ย <laughs> แลกได้เรื่อยเหรอก็ยิงก็หา gem ง่ายดิ ราคาตั้ง100แต่ว่ามันก็ไม่มีคนซื้อไหม จากที่พี่ดูอ่ะเอ้ยเดี๋ยวจะไม่มีแค่หนึ่งแปลกจังปกติมีมันน่าจะมีเยอะกว่านี้นี่อ่ะช่างมาเถอะไปทุกคนขอลองขุดดูหน่อยสิลองขุดประมาณตรงกลางแป๊บนึงตรงกลางอ่ะตรงนี้อ่ะขุดไปพี่อยากรู้เฉยว่าแร่สีม่วงมันจะขุดยากหรือขุดง่ายอ่ะขุดไปขุดไป เอ้ยขุดง่ายขึ้นเยอะนะอ่ะฮะโอเคใช้ได้เลยอ่ะงั้นก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ฮะสุดไม่ได้ฮะ